ยมาอยู่สารคามเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะยังบ่เคยไปลาวตั้งแต่เกิดมาเลย
แม่น
คนต่างเฮ็ดงานก็บ่ค่อยมีเวลาว่างไปเซ็นก็ต้องรอน้องปัดครบสิบแปดปีพู้นล่ะค่อยไปเซ็นเองได้ เราน่าจะต้องย่างไปพู้นเพราะว่าเราจำได้ว่าเราย่างมาหม้องนี้ประมาณสองรอบแล้วบ่
เขาย่างมาหมองนี้หลายรอบเลยแล้วนี่สองหรือว่าสามรอบเลยแล้วนี่ถ้าเขาสิออกเขาสิออกทางใด
เราต้องย่างไป หาทางออกบ่เห็น
หาทางออกบ่เจอ ตรงตรงใดก็จะไอคอนแบบใดอันนี้มันเป็นตึกซื่อๆเนาะ
นี่ไอคอนนี่ตึก นี่แหละมันจะ ไอคอน
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดี มื้อนี้เฮาสิไปไอคอนสยามมื้อนี้ลุงเอาพัดลมมาส่งเนาะพี่น้องเฮาก็เลยติดรถลุงไปให้ลุงมาส่งอยู่ไอคอนสยามเฮาสิไป ไอคอนสยามพี่น้อง อ๋อเฮาติดไฟแดงบ่นี่จ้ะหรือแบบ
ไม่ไฟแดง
อ๋อไฟแดงอู้บ่เห็นไฟแดงพี่น้องเอ้ย ไฟแดงอยู่ทั้งหัวบ่เห็น
อืม
ติดไฟแดง สบายดีพี่น้อง
สบายดีค่ะ
มื้อนี้สิไปไอคอนสยามกับน้องปัดเนาะ ไปเด่นเด่นกะลานเนาะพี่น้องมื้อนี้ ลูกมาส่งอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ลูกเอาพัดลมอันนั้นมาให้ พัดลมอิหยังก็จะลูก
เริ่มไอ้น้ำ
พัดลมไอน้ำมาให้พี่น้อง อยู่ห้องก็เลยเออ ลุงเพิ่นก็เลยมาส่งไอคอนเนาะเพราะว่าปีใหม่กับน้องปัดสิไปไอคอนสยาม น้องปัดเคยไปแล้วปะเคยเลยเนาะ
เคยไปแล้วค่ะ ไปกับแม่แม่พาไปย่างเล่น
อ่า อ๋อ โอเค นี่ปีใหม่ก็สิไป ปีใหม่เคยไปเทื่อนี่เป็นเทื่อที่สองเนาะเพราะเคยไปแล้วเทื่อหนึ่งกับบ๊อบบี้กับน้องอันปีที่แล้วเนาะพี่น้องเคยมาแล้ว แต่วันนี้ก็สิไปอีกไปย่างเลาะ อยู่ห้องเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเฮาสิไปเอาเอาอากาศเย็นๆอยู่ห้างซะ ปะโอ้นี่ว่าจะไอคอน
นี่นะ
นี่เนาะโอ้บ่ได้มาปีกาย บ่ได้มาเป็นปีมาแต่ปีกาย ลงนี่เด้อบ่ได้บ่จ้ะหรือว่าเราต้องไปพุ่น
จะไปลงหนาอะไรลงหนา
ป๊าด สับเอ้ยทางรถไฟเนาะตอนนี้เนาะจ้ะ
รถไฟฟ้ามามาแค่นี้แหละ
ทางรถไฟฟ้า สุดอยู่นี่ว่าจ้ะรถไฟฟ้า
คลองสาน
หรือว่าไปต่อ
คลองสานแถวไปนู่น
อ๋อยังไปต่อเนาะจ้ะ
เป็นท้ายต่างๆไม่ต่อแค่กรุงทน
ถ้าสมมุติว่าหนูนั่งรถไฟมาแต่รังสิตก็มาลงนี่ก็ได้เนาะ
ไม่ต้องต่อลงสถานีกรุงธนบุรีแล้วก็ต่อ
อ๋อ ป๊าดพี่น้องเอ้ยสูงอันนี้ สูงคักสูงพี่ลึก อันนั้นนะสิเป็นคอนโดเนาะจ้ะเนาะ
เป็นโรงแรมหรือเปล่า
โรงแรมหรือว่าคอนโดหมองพักเขาละมั้ง อันนี้เป็นห้างไอคอนสยาม
เคยได้เข้าไปดูทาง
โอ้ ป๊าดโถ บอนจอดรถ ขี่เขาไปแล้วก็เลี้ยวออกมาบอนเก่า เขาเขาคือเขาไปเลี้ยวจ้ะลูกเพราะว่ามัน
เขาให้ไปขับรถไม่ให้จราจรมันคัดกันไง
อ๋อเขาเขาไปเลี้ยวรถแล้วก็ออกมา
เออ
รู้เลยว่าสีเขาไปเลย
ตามกฎจราจร
ตามกฎจราจรเนาะพี่น้อง จอดนี่ว่าจะบัดนี้
นี่เนี่ย
โอเคค่ะ
ในทางเขา
ไป
อ่าเที่ยวในสนุก
เจอ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
กลับได้ไหม
ป้าพี่น้องดอกไม้คือสวยแท
อ๋อน่าจะของปลอมเพราะว่าดูจากลาย
้ ของจริงหรือของปลอม
ของปลอม
ของปลอม
น่าจะของปลอมแหละ
ป้าความงามน่าจะเป็นดอกไม้ปลอมเนาะ
ใช่ลองให้ผมเพราะว่าใบมันรายละเอียดหลายเกินของจริงมันรายละเอียดหลายกว่า
ของจริงมันนัวขนาดนี้เนาะ
ใช่
โอ้พี่น้องห่างอีหยังคือมันใหญ่พี่ดึก ไอคอนสยาม
ทางขึ้นกันเลย
ฮะ อ๋อพี่มันได้เดือน โอ้ my god น้องปัดแนมขึ้นเทิงบ่ค่ะ
แนมจะสุดคอเห็น
ป้าโท อุ้ย งามพี่ดึกงามแฮงพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นห้ามไปตักน้ำข้างในเด้อ ป๊าดน้ำเบิ่งมุมนี้พี่น้องงามแฮงป๊าด
บักอย่างงาม
บักอย่างงาม ไอคอนสยาม
เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเบิ่งวิวแม่น้ำข้างเทิงบ่ค่ะ
ขึ้นไปทางเทิงบ่
น่าจะ
หรือหรือว่ามันสุดได้แค่นี้แหละหรือว่ามันจบแล้วมันขึ้นได้อีกอยู่บ่
ได้อีกค่ะเพราะว่ามันมีบันไดเลื่อนขึ้นไปเทิงหน้าเราน่าจะได้ไปแบบเบิ่งวิวหม้องแม่น้ำมีหม้องให้นั่ง
เอ่อ มีบอกให้นั่งอีก หรือว่าเขาจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเขาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งโอ้น้องปัดนี่หูจักทางก็ปีใหม่อีกเนาะ
ตอนแรกอะเนาะปัดมาปัดก็จำทางบ่ได้แต่พอแบบมาเบิ่งเออเราจำหม้องนี้ได้มันมันเริ่มนึกออกว่าเออหม้องนี้มีหยังหม้องนี้มีหยังจั่งซี้
ฉลาดมาก <laughs> ฉลาดมากไปขึ้นไปอีก
คนบักอย่างหลาย
คนร้ายเนาะขึ้นได้อีกพี่น้องอุ้ยน้องปัดมันขึ้นได้อีกว่าจากนั้นมีบันไดขึ้นอีกล่ะทางเทิง
ตอนที่เราไปอ่านอันนั้นมาเขาบอกว่ามีฮอดแปดเราเพิ่งมาหม้องชั้นที่หกนี่แหละ
อ๋อแมนโอ้ยสมมาเป็นเด็กไทยอันนี้เนาะพี่น้องฉลาดว่องไว <laughs> ฉลาดอันเดขึ้นไปเทิงมันสิเป็นสันเจ็ดเนาะเขาสามารถขึ้นไปอีกได้อีกสันแปดคักเว้ยจำได้แล้วที่ที่เคยมากับน้องอันกับบ๊อบบี้เนาะตอนนั้นก็มายืนเมืองน้ำอยู่นี่แต่พี่น้องน้ำงามเป็นงามอ๋อแม่นแม่นความน้องปัดว่าเราต้องขึ้นมาสันเทิงเราจังสิมาเบิ่งวิวเมืองได้เนาะเบิ่งวิวเมืองนี่
ชั้นที่แปดเขาปิดให้ขึ้นแล้ว ถ้าเราขึ้นได้เราก็สิเราน่าจะขึ้นไปอ่านประวัติ
อ๋ออ่านประวัติของไอคอนนี่บ่
บ่แน่ใจค่ะ แต่แบบจำบ่ค่อยได้แล้วแต่รู้แค่ว่ามันสิมีแบบรูปภาพ ประวัติ แต่น่าจะบ่แม่นประวัติของ อั่นไอคอน
อ่าอุ๊ยป๊าดที่โถพี่น้องความใหญ่ เอ้ยล่มเฮ้ย ตอนนี้เฮากะ ออกมาข้างนอกแล้วพี่น้องเฮาสิมาชมวิวเมือง เมืองกรุงเนาะพี่น้องเมืองกรุงเทพ คะแนนแต่เฮามายามนี้มัน พอดีมันบังแดดพอดีพี่น้องถ้าเฮามาช่วงเช้าๆนี้หม้องนี้มันอาจสิแดดเด้อ
เขาเฮ็ดเพิ่มมาใหม่วันนี้เพราะแบบเพิ่งมาเห็น ที่มาเที่ยวก่อนมันบ่แม่นแบบนี้บ่ทันเห็นมุมนี้
แม่นบ่ เขาเฮ็ดเป็นหยังกระจกบ่นี่
น่าจะ ใช่
ปะ อ้อน นี่เด้อพี่น้องกรุงเทพเมืองกรุง เมืองกรุงเทพมหานคร นี่เด้น้องปัด อ่านเบิ่งค่ะ มันมีอีกลงอีกอยู่ชั้นหนึ่งเห็นบ่ เขาย่างอยู่ดุ่มค่ะ ตึกเดียวกันบ่นี่
แม่นค่ะ
ปาดโธ่พี่น้อง ลายตาขนาดขึ้นมานี่
เรือบักอย่างงามเลยพี่น้องนะ
คันให้น้องปัดอยู่ อันนี้น้องปัดอยู่ไดบ่กรุงเทพ อยู่ไดบ่
อยู่แบบถาวรเลยติค่ะ
แม่น
น้องปายว่าก็น่าจะอยู่ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าแบบ ปกติอยู่บ้านก็บ่ค่อยได้ออกไปไสอยู่กรุงเทพก็สิอยู่แต่บ้าน อยู่แต่ในห้อง
อ๋ออยู่แต่ในห้อง อยากเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบ่หรือว่าอยากเฮ็ดงานอยู่แถวแถวบ้าน
อยากเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพค่ะ แต่แบบก็คิดว่าถ้าจะอยากเฮ็ดอยู่แถวบ้านมาก
อ๋อ
เพราะว่าได้อยู่กับครอบครัวได้ดูแล ยาย ดูแลย่าอยู่บ้าน
น้องปัดอยู่บ้านน้องปัดอยู่กับไผ
อยู่กับย่าค่ะ
อยู่กับย่ากับปู่เนาะสองคนเนาะสามคนทั้งน้องปัด
แม่นค่ะ
อันนั้นมีคนบอกว่า คอมเมนต์ว่า น้องปัดบ่อายุบ่เคยบ่ฮอดสิบห้าก็เฮ็ดพาสปอร์ตได้
เฮ็ดได้ค่ะ แต่ต้องให้พ่อแม่ไปเซ็น ต้องแบบไปแบบทั้งพ่อทั้งแม่ไปเซ็นค่ะ
แม่น แต่ว่าที่นี่ก็คือแบบพ่อแม่เฮ็ด พ่อแม่แบบแยกทางกันเนาะพี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะแบบว่าสิได้ไปเซ็นหั้นนะพี่น้อง
ต่างคนต่างเฮ็ดงานก็บ่ค่อยมีเวลาว่างไปเซ็น ก็ต้องรอน้องปัทครบสิบแปดปีพู้นล่ะค่อยไปเซ็นเองได้
<laughs> อันนั้นมีคนอยากรู้ว่าน้องปัดอันนั้นรู้จักไผแหน่อยู่ทางฝั่งลาวรู้จักญาติพี่น้องทางฝั่งลาวรู้จักไผแหน่ลองไล่ชื่อมาเบิ่งรู้จักไผแหน่
น้องปัทบ่ค่อยรู้จักไผเลยแบบเหมือนจะเคยรู้จักแต่ก็ลืมแล้วเพราะมันโดนแล้ว
เอาแต่เท่าที่จำได้อะ
ก็น้องมิว เอื้อยบ๊อบบี้ ยาย จำได้ส่ำนี้ล่ะบ่รู้สิจำไผอีกแบบอาปีใหม่พวก
อ่า
น้องปัทบ่
ไผอีก
<laughs>
ไผไผสะอะอ่าน้าหยังน้าหยังที่มาเมื่อวานนี้
น้าก้อย
น้าก้อยไผอีกแค่นี้บ่
แม่นค่ะจำได้ส่ำนี้
อ่า
คนอื่นบ่ค่อยรู้จัก
แม่นเพราะว่าเกิดมาก็ไม่เคยไปลาวเนาะ
ใช่ เกิดมาก็อยู่ไทยเลย เอ่อ มาอยู่สารคามเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ ยังบ่เคยไปลาวตั้งแต่เกิดมาเลย
แม่นก็เลยแบบบ่ค่อยรู้จักไผพี่น้องอยากปีใหม่อะอยากพาหลานน่ะไปเที่ยวอยู่ลาวอยู่แต่แบบว่าก็คือว่าแหละพี่น้องเราบ่ทันได้มีพาสปอร์ตเพราะว่าบ่ทันได้เฮ็ดพาสปอร์ตเนาะเซ็นเซ็นทีละทีละคนบ่ได้บ่
บ่รู้คือกันค่ะ รู้แต่แบบ เออ เขาให้พ่อแม่มาเซ็นนำกันจั่งซี้
อ๋อโอเคพี่น้องก็ประมาณนี้เด้ออุ๊ยวิวเมืองสาดงาม <laughs> วิวสวยมากเอ้ยน้องปัดน้องปัดเรียนเรียนได้ที่เท่าไหร่ก็
เกรดยังบ่ออกค่ะ
เกรดยังบ่
เราต้องรอเกรดก่อน
ต้องรอเกรดก่อนมายืนตากแดดเนาะ <laughs> อุ๊ยสวยมากเฮ้ยน้องปัดตึกร้างบ่ตัวน่ะ
ตรงไหนคะ
นี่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 
อ๋อ ตรงที่เขามีป้าย น่าจะแม่นค่ะ
อืม
เพราะมันเบิ่งเก่าเก่าแล้ว
ตึกร้างไปตึกนี้นะสิเป็นตึกร้างเด้อพี่น้อง
เรามองไปนี่เห็นแต่ตึกเลย
อ๋อ ตึกนี้มีแต่กระจกนะ ตึกนี้มีแต่กระจก แต่อยากขี่เรือเนาะพี่น้องลองแม่น้ำเจ้าพระยา คักอันนี้ ขึ้นมานี่เห็นแบบแนมแบบเห็นเมืองเบิดพี่น้องแนมสุด
อ๋อถ้าเราถ้าเราอยากไปขี่เรือเราน่าจะต้องไปซื้อ แล้วก็มีหม้องให้ซื้อ
แม่นถ้าเราสิข้ามเรือเราต้องลงไปทางท่าแล้วก็ซื้อ ซื้ออันนั้นข้ามหรือว่าก็ ตอนนั้นเคยข้ามอยู่เทื่อหนึ่งแต่ว่ามันก็บ่ได้แพงได้ข้ามตอนนะบางปีที่แล้วห้าบาทเอง ข้ามเรือ แต่ว่าเขาบ่ได้ข้ามท่านี้จักเขาเจ้าข้ามท่าใด ใหญ่มาก น้องปัด แดด <laughs> แดดอันนี้พี่น้อง
แปด
สะออนเด้พี่น้อง
ซึ่งเป็นหยังเป็นสถานที่
อ่า ชิงช้าสวรรค์บ่จักที่เขาอันน่ะ
ชิงช้าสวรรค์ใช่น่าจะใช่แหละค่ะ
ปะ ไปย่างเขาได้ปะไอเย็น เอาไอเย็นดีกว่า อ้าพี่น้อง ตึงตราตึงใจมายามใดก็ งามยามนั้นเนาะแบบใหญ่อันดีพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นห้างอิหยังโรงแรมป๊าสูงสุดฟ้า
บ่ผิดหวังเลยมา
พี่ดึก มารอบไหนไม่ผิดหวัง
สถานที่เขาเจ้างามคัก
ทั้งงามทั้งใหญ่เนาะ อยู่ลาวเราคือบ่มีจั่งซี้หวาพี่น้องอยากให้อยู่บ้านปีใหม่มีแบบนี้เด้คือสิคัก ไปเอาไอเย็น
อึ
อ๋อ
แฮงบ่มี เข้ามาเลย
เย็นเนาะ เอาเขาเซาเขาเซาเปิดน้ำล่ะ เพราะว่าบ่อนนี้เขาสิเปิดน้ำ
อ๋อนั่นเด็กกำลังกำลังมา
หาซื้อน้ำกินปะ พอลงมา เบื้องลุ่มเนาะพี่น้องหลังจากที่เราขึ้นไปเบิ่ง ตึกแล้วไปเบิ่งวิวแล้วลงมาข้างล่างป๊าด สุดยอดเลย บ้านเรือนไทยเลยนี่เนาะ เขาเห็นแบบบ้านเรือนไทยปะ
มันจะไปไหนต่อ
ย่างต่อเลย อ๋อ น้องปัดนี่ว่าจะทางขึ้น
เอาแล้วคะนี่
โอ้มันลงเลยอีก แต่ว่าถ้าลงไปมันน่าจะเป็นหม่องจอดรถหรือเปล่า ลงอีกลงบอก
ลองมึงกันครับ
ไป
ลองมาดู
ทุกคนตอนนี้เขาหลงทางหาทางออกมาเจ
เขาย่างอ้อมสยามเลย
อย่างอ้อมมาแบบบักโดนๆมาหนึ่งพี่น้อง น้องป้าจำทางออกได้อยู่บ่ ออกทางไหน
เขาน่าจะต้องย่างบุกพอเขาจะรู้ว่าเขาย่างมาหมดนี้ประมาณสองรอบแล้วพอ
เขาย่างมาหมองนี้หลายรอบหลายๆนี่สองหรือว่าสามรอบหลายๆนี่ ถ้าเขาสิ
น่าจะอยู่คนหนา
ถ้าเขาสิออกเขาสิออกทางใด
เขาต้องย่างไป หาทางออกว่าเห็น
หาทางออกมาเจอ
Four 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 right now.
นี่ย่างผ่านผ่านร้านเสื้อผ้าร้านนี้หลายรอบแล้ว เพื่อสิออกจากบ้านเรือนไทยบางอย่างนี่ก็พักเฮิงๆมาดูพี่น้อง
ย่างอ้อมเลย
อ้อมไปอ้อมมา อ้อมไปอ้อมมามาอยู่หม่องเก่า ออกบ่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาสิหาทางออกเพื่อกลับ
เพื่อเฮาสิกลับบ้านพี่น้องเฮาต้องภารกิจของเฮาตอนนี้คือหาทางออก
นี่ทางนี้
ทางไหน
ลองคุณจะมีมันเห็นประตู แค่ว่าให้ยางไปประตูบางทางจอดรถ อ๋อใช่ใช่เขามาถึงแล้ว
ถึกแล้วบ่นี่ แม่นบ่
แม่
แม่นบ่น้องปัด ใช่หรือเปล่า
ใช่มันเป็นทางออก แต่ไม่รู้ว่าเราจะออกไปที่เดิมไหม
เขาต้องหาหม่องออกทางเดิมเพราะใดเขาจังสิมีรถกลับ น่ะบ่แม่
โอ้ยนี่ บี ที เอส
อันนี้ก็ทางออก บี ที เอส หรือว่าเขาต้องลงไปชั้นลุ่มแน่นอน
ก็ต้องลงไป
เขาต้องลงข้างล่างไปไปลงข้างไหนปะ
ยางจนขาหลากเลย
<laughs> อยากจะขาหลากแล้วพี่น้อง โอ้ย
ทริปนี้เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมากๆเมื่อยแล้วก็บ่ทันได้กินอีหยังซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวเราหาทางออกก่อนเด้อพี่น้องหาทางเมื่อก็ มาเฮิงนะหาทางออกมาเจอ
ซอยแปดเท่าไหร่คะ
จะ
เจริญเจริญรัตน์หรืออะไร
จะ
ซอยแปด
ใช่ค่ะ
ร้อยแปดเหรอ
ซอยแปด
มีอยู่ร้อยนึงนะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เขาก็ออกมาจากห่างไรแล้วพี่น้องป้าดย่างกับน้องป้าดจนขาลากเพื่อจะ เพื่อจะออกจากห่างได้พี่น้อง มันมันใหญ่นะเฮาบ่หูทางเนาะเฮาบ่ค่อยได้มา ตอนนี้เฮาสิหาทางย่างกลับห้องเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาต้องไปข้ามสะพานก่อน คันเฮาสิขี่ตุกตุกก็ประมาณหนึ่งร้อยบาท
แต่แท็กซี่เรายังไม่รู้เลยเท่าไหร่
แม่นแท็กซี่เอาบ่เกินห้าสิบบาท เฮาสิย่างกลับห้อง ย่างเอาก็ได้พี่น้องประมาณกิโลหนึ่ง <laughs> แม่นบ่ถึงบ่กิโลหนึ่ง มันก็ไกลเติบไกลเพราะว่าเราต้องไปข้ามสะพานพี่น้อง หรือว่าเรานั่งวินบ่ นั่งวินคนละจักบาทเด้เนาะเดี๋ยวถามวิน
เดี๋ยวเราไปฝากสะพาน
อ่าเดี๋ยวเราไปข้ามสะพาน อู้ปวดขาเด้พี่น้อง
ยังหาทางออกโซนเสียต้องไม่ย่างกลับอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่หอดทางนี้สลบแท้
ไปหอนห้องสลบเดี๋ยวเฮา ไปกินข้าวเหนียวหมักม่วงอยู่ในห้องเฮาก็ได้เนาะ
แม่
อยู่ห้างมันแพงหลายพี่น้องข้าวเหนียวหมักม่วงสองสามร้อยแต่ว่าอยู่ห้องเฮามีอยู่ข้าวเหนียวหมักม่วง มีแต่ของแพงๆจนเฮาแบบบ่กล้าซื้ออิหยังเลยพี่น้อง ไปเดินกลับห้องกัน
ไปดูกันต่อ
ไปลุยกันต่อ มี เอฟ ซี บอกว่ารถตุกๆค่ะส่วนได้สิมีแต่แบบว่า เขาขับให้แบบว่าต่างชาติเขาสิมักนั่งเขาสิมักซิ่งหั่นเด้ค่าแท็กซี่สิถูกกว่าค่าตุกๆน้องปัดกินอันนี้บ่ไม้ละสิบบาทเอง
ยังบ่หิวค่ะไม่เป็นไร เราไปกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ห้องกัน
เนาะกินข้าวเหนียวมาข้าวเซเว่นบ่เอายังก่อ
มันบ่มีอย่างเดียวเลย
<laughs> เดินกลับห้องกัน <laughs> อยากเอาโอ้ยเศร้าเด้อไอคอนสยามพี่น้องใหญ่ได้หาทางออกบ่พออ่าไปเจริญรัตน์ซอยแปดจักบาทจ้ะ
คนละรัดซอยแปดคนละรัดซอยแปดคนละยี่สิบบาทเฮ้ย
ไปค่ะ
ไปค่ะไปไปครับ
ไป
ให้กับลุงคนนึง
ได้ค่ะ เข้าไปคนละยี่สิบบาทเนาะพี่น้อง
คนละยี่สิบบาท ออกโทรทัศน์ด้วยเมืองเป็นยูทูบเบอร์
<laughs>
<laughs> มีด่านปะวะ
อ๋อ